มากความสามารถจนมีพี่ๆแฟนคลับติดตามจำนวนมากสำหรับน้องมะลิ พาขวัญสหวงศ์ลูกสาวของแม่โบแวนด้าที่ผ่านมาหากใครติดตามอินสตาแกรมของแม่โบจะเห็นว่าแม่โบนั้นลงคลิปน้องมะลิโชว์ลีลา cover dance ไว้หลายเพลง อย่างล่าสุดทั้งคู่ได้ควงแขนกัน cover เพลงลลิสาของลิซ่าแบล็คพิงค์แต่ในวันนี้เราจะพาไปส่องภาพหนึ่งของน้องมะลิกันค่ะ ที่แม่โบถ่ายจากจอมอนิเตอร์ในกองถ่ายอีกทีขณะถ่ายงาน ทำผมลอนสวยแต่งหน้าอ่อนๆสมวัยก้มหน้าที่บอกได้เลยว่ามุมนี้เป็นสาวโตออร่านางเอกและนางแบบมากๆเลยแบบนี้พี่ๆแฟนคลับก็อดใจเข้าชมไม่ได้แล้วจะสวยขนาดไหนไปชมเลยค่ะ